อันนี้ขอตั้งชื่อหัวข้อว่า ข่าวซึ้งซึ้ง
ซึ้งๆนี่สามชั้นเลยอะ
<laughs> อันนี้
ต้มไก่ได้หลายตัวอยู่นะ
เดี๋ยว
เหี้ย
แม่ได้แล้ววันนี้ได้จากพี่เป้อีกแล้วครับ โอเค
มีมาเรื่อย
ข่าวนี้ขอตั้งชื่อว่า ซึ้งซึ้งคนกับหมานะครับ
ซึ้งๆคนกับมา
ๆอ๋อ
นักกีฬา นักกีฬาชาวสวีเดนอุปการะ สุนัขแสนรู้ คือเรื่องมันเกิดที่ว่า ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่านะมันจะมีกีฬาการแข่งขันนะ Adventure Racing เคยได้ยินกันไหม
ไม่เคยว่ะไม่มันเป็นกลางไง
ยังไงที่แบบว่าวิ่งวิ่งสมบุกสมบันปะ
ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามัน ที่อ่านดูน่าจะเกี่ยวกับประมาณทุกอย่างรวมกันที่เป็นการผจญภัยอะ Adventure Racing คือคล้ายๆมีพายเรือมีลุยโคลนมี
อ๋อรู้อันนั้นรู้จักที่ว่ามันรวมทุกอย่างในวันเดียวกันนะทำให้มันเสร็จอะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
ใช่ใช่
วิ่งวิ่งโลนึงแล้วก็มาพายเรือคายักต่อไปอะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยมันจะเป็นแค่มาราธอนอ่ะ
อืม อ่าใช่
อ๋อ
ก็ทั้ง อะไรนะการแข่งที่เขาแข่งไปนะประมาณ20 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย ก็คือชื่อรายการนี้ชื่อ Adventure Racing World Championship ทีมสวีเดน ทีมนี้ชื่อว่า Peak Performance อ่าฮะเป็นทีมสวีเดนนะ เข้าไปแข่งรายการนี้รายการนี้อยู่ที่ เอกวาดอร์ประเทศเอกวาดอร์และทีนี้ระหว่างการแข่งขันก็เจอสุนัขตัวหนึ่ง ตัวเนี้ย ตามเขาอยู่แล้วทีนี้เขาก็ให้ อะไรนะเขาเรียกลูกชิ้นอะ meatball Köttbullar
ฮะ
เออ
มันกินพอให้กินปุ๊บหลังจากนั้นแม่งตามติดเป็นเงาเลยคือ ไปไหนก็ตามตามตามยาวเลยทีนี้ พอไปถึงจุดหนึ่งใช่ไหม ช่วงที่กำลังจะขึ้นเรือคายักกำลังจะพายเรือ เขาก็ ตัดสินใจแล้วแหละว่าจะไม่เอาไอ้หมานี้ไปด้วยเพราะมันถ้าเอาขึ้นเรือไปด้วยจะเป็นอันตรายต่อทีมแล้วก็หมาตัวหมาด้วย เผื่อเรือไปล่มกลางน้ำหมาจมน้ำอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ไอ้หมาตัวเนี้ยมันก็โดดน้ำตามมาว่ายตามเรือมาเลย เขาก็เลยใจอ่อนเอามันขึ้นเรือมาด้วยผลสุดท้ายพอจบการแข่งขันทั้งหมดที่บอก700กิโลเมตรใช่ไหมต่อ20ชั่วโมงเนี่ย
อืม อืม
หมามันตามไปตลอดทางเลยเขาก็เลยโอ้
อ๋อ
สัญญากับตัวเองจะไม่ทิ้งหมาตัวนี้แล้วก็เลยอุปการะ ทำเรื่องให้มาอยู่สวีเดนด้วยอะไรเงี้ย
ปัดโถ
แล้วทีนี้ก็ลูกเขาที่ได้ข่าวครอบครัวเขานะ ที่ได้ข่าว
อืม
เกี่ยวกับหมาตัวนี้ก็รอต้อนรับหมาตัวนี้อย่างดีตอนกลับมาบ้านที่สวีเดน เอ้ยยะซึ้งนะข่าวนี้ มีความเห็นยังไงกันบ้างครับ หมากับคน
โอ้ยถ้าเป็นอามก็เอากินแล้วล่ะ ย่างกิน
<laughs>
เออตัวสีดำด้วยนะโอ้อร่อยเลย
เออ อ่ะอันนี้ตัวสีประมาณนวลนวลนวลนมนมเทาเทาเอ้ยไม่ใช่เทาดิ นมนมน้ำตาลอะไรอย่างงี้
อามบอกไม่แคร์กูกินได้หมด
<laughs>
ก็ถ้าไม่มีอะไรกินก็นั่นแหละหมาแหละ
ผมไม่มีคือผมไม่ค่อยรู้หรอกแต่ว่าก็ในความรู้สึกนี่ซึ้งนะแต่ไม่มีประสบการณ์เคยเลี้ยงหมามาก่อนแต่ว่าแบบทางญาติเคยเลี้ยงอะไรเงี้ย
พี่ฟางก็เคยเลี้ยงไม่ใช่เหรอตอนอยู่ไทย
เลี้ยงเลี้ยงตอนเด็กๆเลี้ยงแต่ตอนเด็ก
อ่าฮะ ถ้าคนเคยเลี้ยงอ่ะน่าจะเข้าใจดีความรู้สึก เลี้ยงคือเลี้ยงเป็นของพี่เองเลยปะ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของยายยายเลี้ยงแต่แล้วก็อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ให้อาหารให้อะไรแบบนี้
อ่า มี ตรงมีตีกระโดดถีบหมาอะไรอย่างงี้ไหมพี่
เคยครับไม่
<laughs> อ่า
เคยแต่เออ เวลามัน เดี๋ยวนะมีหมาของพ่อตัวหนึ่งชื่อดาวเป็นรอตไวเลอร์
อ่าฮะ
ตัวมันค่อนข้าง รอตไวเลอร์ก็รู้กันอยู่ตัวมันค่อนข้างใหญ่
ใช่ดำดำใช่ไหม
ใช่เออน้ำตาลน้ำตาลแซมดำเออดำแซมน้ำตาลเออมันจะมีพวกตามขาตามปลายปลายเท้าปลายอะไรจะเป็นน้ำตาลอะไรเงี้ย
อ๋อน้ำตาล อ๋อเขาว่าดุนี่รอตไวเลอร์
ใช่รอตไวเลอร์เขาว่าดุแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมาดุเป็นหมาที่รักเจ้าของและห่วงที่มากกว่า
อ๋อคือใครมายุ่งกับเจ้าของนี่มี
ใช่คือมันเวลาใครคนแปลกหน้าเข้าบ้าน
อืม
คนแปลกหน้าจะมาหานี่คือว่า เขาจะเข้ารุดเข้าไปหาแล้วไปดมก่อนตอนแรก
อ่าฮะ เช็คใช่ไหมเช็คความปลอดภัยให้กับเจ้านาย
ไปเช็คก่อน ครับแล้วก็ถ้ามันยังไม่ชินอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ มันก็อาจจะเออเห่าอะไรเงี้ย แล้ว
อ๋อ
คนก็เลยกลัวเพราะว่ารูปร่างและอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
ก็เออเวลาหมามันโดดมา เออ มันโดดมาหาเราอ่ะมันก็เอาขาหน้าของมันมาแปะ
อ๋อ
แปะหน้าอกเราอะไรเนี้ย
อ๋อ
ทีนี้มันก็ พยายามจะเลียเราแหละ
อ๋อแล้ว
แต่พี่ก็ไม่ให้มันเลียพี่ก็จับขามันแล้วก็ จับขาสองข้างไว้มือขาจับขาไว้แล้วก็พลิกให้มันเหมือนยูโดอะให้มันล้มไปแล้วเราก็ไปนอนเกลี่ยกลิ้งกับมัน
อ๋อเล่นกับมัน
เล่นกับมัน
ไอ้ยะ แสดงว่าพี่น่าจะเข้าใจดีที่สุดในกลุ่มเรานะสามคนไอ้เป้มึงเคยเลี้ยงปะ
มีอยู่ที่บ้านเนี่ยตัวนึงเนี่ย
ก็เลี้ยง อ๋อเออไอ้เป้มันก็มีนี่ว่ะ
เออ มานุนี่
Yes sir
แล้วสำหรับคนเคยเลี้ยงนี่เป็นไงบ้างครับข่าวนี้
ซึ้งอ่ะซึ้งสุด
อ๋อ
หลายชั้นเลยนะซึ้งสุด
ๆครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
นี่กูนี่กูต้องหารูปซึ้งนี่กูต้องหารูปซึ้งมา
จิตใจ จิตใจดีงามมาก
อืม
คือถึงกับทำเรื่องขนาดนั้นเลยก็นะ
หมาที่เขาว่าเป็นอะไรนะหมานี่เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของนี่ก็น่าจะจริงนะ ให้กินมีทบอลลูกหนึ่งนี่ก็ตามเลยอะ700
ใช่
กิโลตามตลอดทางเลยอะ
เหมือนเด็กอินเดีย
จนเขา
แล้วอีก
<laughs> เด็กอินเดีย
แล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างที่สวีเดนเป็นประเทศที่ ทำร้ายสัตว์ไม่ได้ถ้าทำร้ายสัตว์ก็คือเข้าคุก
อืม
เราเป็นประเทศที่รักสัตว์ที่สุด
ใช่คนสวีเดนดูท่าจะโคตรโคตรรักสุนัขเลยแหละทุกคนนี่แทบจะเคยผ่านประสบการณ์
รักสัตว์ไม่รักสัตว์ทุกตัวเนี่ยไม่ใช่คือแค่เฉพาะหมา
อืมแต่มันก็บางทีมันก็อาจจะไว้ใจได้กว่าคนนะหมาพูดถึง
ใช่
คนนี่มีใจไงมีความรู้สึกนึกคิดเวลาเปลี่ยนไปหรือสังคมเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนเนี่ยแต่หมาแม่งก็ยังไงก็อย่างนั้นอ่ะ มันก็เจ้าของก็คือเจ้าของอ่ะ แล้วอามครับมีความเห็นไงบ้างครับ
โอ้ยอย่าไปถามเลยมันกินแต่หมา
<laughs> นี่คุณ
อร่อยมาก
กำลังพาดพิงถึงแขกรับเชิญใหม่เราอยู่นะครับนี่
<laughs>
มีไม่มีอะไรจะเถียงเลยเหรอครับคุณอาม
เขา เขาจะเอาหมาผมไปย่างกินอยู่ครับ
ไม่มีอะไรจะเถียงครับมันคือความจริง
โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
<laughs>
ไม่แต่ก็ซึ้งดีนะ
เออ คนสวี
เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง
มาแล้วมาแล้ว
หมายมอง
อ่า
เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา
อ่า
เมื่อไม่มีมิตรเมินไม่มองมา
อ่าฮะ
เมื่อมอดม้วยหมูหมาไม่มามอง
นั่นน่ะ หมูหมาไม่มามอง แสดงว่าหมาก็ไปเหมือนกัน
มีคำถามนะมีคำถาม ระหว่างหมากับหมู
ว่า อ่า
อะไรฉลาดกว่ากัน
หมาสิครับ
มีผลวิจัยนะว่าหมูฉลาดกว่าหมา
ว่า จริงเหรอ ยังไงครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
แต่ได้ข่าวรู้สึกว่าจะได้ข่าววันนี้ในวิทยุ มีการวิจัยทำวิจัย
<laughs> อ๋อผลวิจัยใหม่
ใช่
น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยข่าวนี้กันก็ได้
ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้